ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินเข้า True Money Wallet ก่อนอื่นให้เพื่อนทำการสมัครกันก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นกระเป๋านะครับ เพื่อทำการถอนเข้า True Money Wallet จะเป็นลิงก์เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนทำการสมัครกันก่อนนะตัวแรกนะครับสำหรับใครที่ทำการกดคลิกเข้ามาแล้วนะ ให้เพื่อนๆทำการใส่อีเมลของเพื่อนๆเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นรหัส OTP ในบรรทัดที่ 2 ของอีเมลของเพื่อนนะครับ เมื่อเพื่อนทำการกดคลิกตัวสีเหลืองเข้าไปนะ เพื่อนจะได้รับรหัส OTP เมื่อเพื่อนทำการกดคลิกตัวสีเหลืองๆนะ หลังจากนั้นนะครับจะมีการกรอกรหัสเข้าไปนะครับสำหรับตัวด้านล่างนะทุกคนตัวที่ 3ให้เพื่อนๆกรอกรหัสเข้าไปได้เลยตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องใส่ซ้ำกันนะครับ ก็คือรหัสของเพื่อนต้องใส่จำนวน 8 ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ซ้ำกันอีกครั้ง ก็จะเป็นการใส่รหัสตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องทำการใส่รหัส 94M2FGD5 นะครับเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนทำการใส่เสร็จ ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกตกลง หรือทำการสมัครให้เรียบร้อยตรงสีเหลืองๆนะครับ ลองเช็คดูว่ารหัสของเพื่อนอีเมลของเพื่อนใส่ถูกต้องหรือเปล่า หลังจากนั้นให้เพื่อนทำการกดคลิกตกลงเข้าไปได้เลย หลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกตรงสีเหลืองๆตรงกลางเข้าไปก่อนนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะให้เพื่อนทำการกดคลิกนะครับสำหรับ Android นะครับ จะมีคำว่า Android อยู่นะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ให้เพื่อนทำการกดคลิกไว้ใต้ล่างคลิปแล้วก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ เพื่อนๆลองไปกดคลิกดาวน์โหลดของ Android นะครับ เพื่อทำการสมัครนะครับ นี้จะอยู่ตรงนี้นะให้เพื่อนทำการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการเล่นนะอยู่ในเกม Planet evolution นะครับ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ ก่อนอื่นสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมมาใหม่ตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งเล่นให้ทุกคนดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะไม่เหมาะหรือเหมาะกับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีการสมัครด้วยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเยอะแยะมากเลย ตัวนี้นะครับถอนเข้า True Money Wallet ได้ด้วยทุกคนมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตัวนี้ผมขอแยกเป็น EP ไว้ละกันนะครับ เพื่อให้เพื่อนเข้าใจง่ายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อน ดูคลิปนี้ไปก่อนนะสำหรับใครนะครับที่ทำการดาวน์โหลดเกมนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปก่อนนะครับ สังเกตนะครับสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆดาวน์โหลดเกมนี้ไปก่อนนะ มันจะมี เกมแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะครับที่เชื่อมต่อกันทุกคนเราสามารถนำคะแนนที่ได้ตัวนี้ที่เราทำการเล่นเอาไปแลกเป็น True Money Wallet ได้นะทุกคนงงๆหน่อยนะมาดูกันนะครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆนะครับทำการสมัครโดยการล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับตัวนี้จะล็อกอินผ่าน Google เท่านั้นนะครับการเล่นนะครับเพื่อนๆต้องทำภารกิจในเกมนี้ก่อนนะครับให้สำเร็จก่อนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเหรียญด้านบนสีทองทองตรงนี้140คะแนนแบบนี้นะครับนี่140คะแนนตัวนี้นะครับจะ เป็นเหรียญนะทุกคนที่เราเอาไว้ใช้แลกนะครับสำหรับ True Money Wallet นะก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนกดที่รูปกล่องของขวัญกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะ มีไหมทุกคนมีไหม เดี๋ยวผมลองหากดดูก่อนนะมันจะมีเงื่อนไขของ True Money Wallet อยู่นะนี่จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับจะดูด้านล่างเป็นรูปยานอวกาศด้านล่างกดคลิกเข้าไปหนึ่งที่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขนะครับเพื่อทำการปลดล็อกทุกคนสำหรับ True Money Wallet หรือปลดล็อกกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับตัวแรกนะทุกคนเพื่อนๆนะต้องทำการเช็คอินสำหรับ True Money Wallet กันก่อนหรือทำการล็อกอินนะครับสำหรับบัญชี อีเมลกันก่อนตัวที่2นะครับเราต้องทำการดูวิดีโอนี่ดูวิดีโอแบบนี้นะจำนวน6ครั้งนะทุกคนถึงจะสามารถทำการรับออกมาได้มาดูกันนะเดี๋ยวเราจะดู6ครั้งเลยนะทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะ โอ้โหนานมากเลยนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณวิดีโอละประมาณ30วินาทีนะครับในการดูนะให้เพื่อนๆดูจนถึง6วิดีโอนะครับหรือ6/6นั่นเองนะครับก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวิดีโอแรกมาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมทำการกดคลิกกาออกนะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันทุกคนตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นนาทีบวกเพิ่มอีกนะทุกคน income ก็คือรายได้นั่นแหละนะทุกคนรายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่1/6เรียบร้อยขาดอีกแค่5วิดีโอเท่านั้นนะครับก็ทำการรอนะทุกคนตัวนี้ จำกัดนะทุกคนก็คือรอทำการ รับ15วินะมาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหม ทำการกดคลิกดูอีกครั้งตัวนี้เราก็ทำการรอไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูวิดีโอจนถึงวิดีโอที่ 5 แล้วนะทุกคนหรือภารกิจที่ 5 ของเรามาดูกันนี่อยู่ที่ 5/6 เรียบร้อยเหลือคลิปสุดท้ายในการดูนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกดูมาดูกันว่าจะโผล่ของ True Money Wallet PayPal หรือเปล่านะครับหรือจะเป็น Gcash trx นะครับก็น่าจะมีเหมือนกันมารอดูกันว่าเราจะสามารถทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะครับเพื่อทำการปลดล็อกกระเป๋าของ TrueMoney Wallet โอ้โหเป็นเกมที่มีเงื่อนไขเยอะพอสมควรอยู่นะมารอดูกันว่าสายฟรีจะคุ้มไหมแล้วก็สายเชิญเพื่อนจะคุ้มไหมมารอดูกันแล้วก็จะสามารถถอนได้จริงไหมที่สำคัญเลยแหละนะมาลองดูกันนะครับก็ทำการกดคลิกกาออกนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำภารกิจครบ6 อย่างเรียบร้อยแล้วนะทุกคนทำการกดคลิกกาออกนะครับมาเช็คดูนะครับตอนนี้ผมก็ทำการ ทำภารกิจผ่านเรียบร้อยก็ทำการกดคลิกตกลงนะครับมาดูกันนะครับผ่านเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ผ่านเรียบร้อยทุกคนผ่านเรียบร้อยทำการกดคลิกโอเคนะมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมทุกคนไม่มีนะ มีไหมไม่มีว่ะทุกคนเราต้องทำไงเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูกันนะ จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาไหม ตัวต่อมานะทุกคนวิธีการต่อไปนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์เว็บไซต์ที่เพื่อนทำการกดคลิกมาแล้วนะทุกคนเหรียญของเพื่อนๆนะครับจะเชื่อมต่อกับเกม Planet evolution นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันจะเชื่อมต่อกันนะ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีการเช็คเหรียญอยู่นะว่าเพิ่มมายังไงนะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet นะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกที่ Coin นะทุกคนนี่ Cash นะทุกคนพวกนี้นะครับเป็นคำว่า PayPal Gcash พวกนี้ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกตรงสีเขียวๆตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้มี PayPal นะ Gcash trx แล้วก็ True Money Wallet มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถ แลกได้เท่าไหร่ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่เท่าไหร่ทำการกดคลิกที่ True Money Wallet ตรงนี้นะให้เพื่อนนะครับทำการใส่เบอร์ Wallet เข้าไปก่อนนะทุกคนทำการใส่เบอร์ Wallet เข้าไปก่อนนะหลังจากนั้นทำการกดคลิกตกลงนะทุกคนเพื่อทำการล็อกอินนะนี่จะเจอแบบนี้ทุกคนเราสามารถเลือกสกุลเงินได้ก็เป็นเงินบาทไทยนั่นแหละนะทุกคนตัวนี้เราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้แหละนะมาดูกันนะครับสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนตัวนี้นะครับจะแลกขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนน เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย 6,000 คะแนนแลกได้ 12 บาท ตัวต่อมานะก็จะเป็น 20,000 คะแนนแลกได้ 50 บาทเข้า True Money Wallet แล้วก็สูงสุดเลยเยอะขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 50,000 คะแนนแลกได้อยู่ที่ 130 บาทเข้า True Money Wallet โอ้โห คุ้มนะทุกคนคุ้มนะ ลองไปแลกดูได้ส่วน PayPal นะครับก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 คะแนนนะครับแลกได้อยู่ที่ 0.7 ดอลลาร์นะทุกคนหรืออยู่ประมาณ 23 บาทประมาณนี้แหละนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปแลกดูได้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตและการว่าการหาเพิ่มเติม หรือการเล่นเพิ่มเติมจะเป็นยังไงถอนเข้า True Money Wallet แบบไหนมาดูกันนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อสำหรับใครที่อยากเล่นลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ